สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นเหรียญของ หลวงพ่อต๋านะครับ ต่อเต่า มจตวานะครับสระอานะครับหลวงพ่อต๋านะครับ ปัญญาวุฒโธ หลวงพ่อต๋าปัญญาวุฒโธ สร้าง ที่ระลึกนะครับเป็นที่ระลึก สร้างพระวิหาร นะครับ ที่ระลึก สร้างพระวิหาร วัดอุโบสถ บ้านเหล่านะครับ วัด อุโบสถ บ้านเหล่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพ.ศ. 2522 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมจะดูใกล้ๆนะครับ หลวงพ่อต๋านะครับ หลวงพ่อต๋า ปัญญาวุฒโธนะครับ ปัญญาวุฒโธ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีรูปยันต์นะครับแล้วก็ มีคำบอกว่าเป็นที่ระลึก สร้าง พระวิหารนะครับ ที่ระลึกสร้างพระวิหาร วัด อุโบสถ บ้านเหล่านะครับบ้านเหล่านะครับ วัดอุโบสถบ้านเหล่า อำเภอสันป่าตองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ. 2522 นะครับ ตรงกลางจะเป็นรูปยันต์เลยนะครับ อันนี้ผมมีเหรียญเดียวนะครับ ที่ได้มา วันนี้ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม จงมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในการ ประกอบสัมมาชีวะชอบนะครับ สวัสดีครับ